แนะนำงานอดิเรกใน Heartopia ต้นเกมเล่นง่าย หน้าใหม่ควรดู สวัสดีชาว Heartopian หน้าใหม่ที่เข้ามาเล่นอาจจะตั้งข้อสงสัยกับระบบงานอดิเรกในเกม Heartopia งานอดิเรกอย่างเยอะ แต่แต้มที่ใช้อัพให้มากระจึ๋งหนึ่ง ซี้ซั้วอัพระวังพัง แล้วจะหาว่าพวกผมไม่เตือนนะ ด้วยความที่แต้มในเกมหายาก และใช้เวลานานมากกว่าจะได้สักแต้ม ซึ่งงานอดิเรกดันสัมพันธ์กับการหาเงินในเกม วันนี้ เดดแอร์แถTalk จะพามาสแกนงานอดิเรกแบ่งเป็น งานอดิเรกที่ทำเงินดีจำเป็นมากช่วงแรกๆ งานอดิเรกที่สนุกเล่นเพลิน เงินมาทีหลัง และงานอดิเรกที่ไว้ทีหลังค่อยอัพ ใครอยากเล่นสบายหาเงินง่าย ชีวิตช่วงแรกไม่ลำบากยากเข็น ลองตามแนวทางนี้ดู กระดูกสันหลังแห่งการทำเงินกับชาวสวน งานอดิเรกที่เป็น Passive Income ยืนหนึ่ง กับวงจรชีวิตเรียบง่าย ปลูก รดน้ำ รอเวลา ใช้เวลาจากช่วงที่รอคอยลอยคอไปทำอย่างอื่น ผลผลิตที่ได้นำไปแปลงเป็นเงิน แค่มีแปลงผัก ยี่สิบ ช่อง ปลูกผัก tier ต่ำๆ หนึ่งถึงสอง ดาว ถ้าปลูกครบ เก็บครบ ขาย รับเงินก้อนใหญ่ จุดแข็งคือรายได้มั่นคง ไม่ต้องลุ้นกับการสุ่มสารพัด นอกจากหาเงินชาวสวนยังเหมาะกับสายแต่งบ้าน เราสามารถหาเพาะพันธุ์ดอกไม้สีใหม่ๆ ที่ไม่มีขายในร้านได้ การผสมสีดอกไม้ให้ได้สีพิเศษ บ้านของคุณจะยูนิคไม่เหมือนใคร ยืดอกอวดเพื่อนบ้านได้อย่างเต็มภาคภูมิ
เนี่ยห้องครัวบ้านดักกี้มันเป็นแบบกลมๆอ่ะพี่
ไอ้ปลูกไม่ได้ นะปลูกปลูกไม่ได้ <chuckles> พี่
ไม่ได้
ปลูก <chuckles>
หยุดไม่ได้หยุดไงวะ
เนี่ยไอ้กิน
งานอดิเรกถัดมาคือเชฟ เพิ่มมูลค่าวัตถุดิบแบบทวีคูณ ด้วยความที่เกมมี stamina จะนอนจะอาบน้ำก็เพิ่มน้อย แถมต้องรอเวลาจะให้กินวัตถุดิบสดๆก็เพิ่มน้อยมาก นี่คืองานอดิเรกที่ทำ combo ควบคู่กับชาวสวน นำผลผลิตจากการปลูกมาผ่านมือเชฟเพื่อเพิ่มมูลค่า เอาไปขายก็ได้เงินมากขึ้น เอามากินก็เพิ่มพลังได้มากขึ้น ทำกิจกรรมได้เยอะขึ้น ก็สร้างรายได้สร้างผลผลิตได้มากขึ้นไปอีก กลายเป็นวงจรแห่งความมั่งคั่งและยั่งยืน โดยเหตุนี้เอง เราขอแนะนำชาว Heartopian เทแต้มมาที่สองสายนี้เป็นหลักเพื่อคุณภาพชีวิต
นี
อุ้ย่
หู
กุ้งช็อตกุ้งช็อตอย่า
อืม
ถอดว่ะ
อ่ะพี่
อืม เอ๊ะ
อ่ะ
ไม่ใช่เบียโปลาวา
ทีนี้มาแนะนำกับงานอดิเรกรองที่เน้นสนุกไม่เน้นรายได้ งานอดิเรกแรกตกปลา เพลิดเพลินกับมินิเกมตกปลาสถานที่ตกปลาหลายจุด รวมไปถึงการหาปลากลางวันกลางคืนที่ได้ปลาแตกต่างกัน ลุ้นปลาแรเอาไปใส่ตู้อวดเพื่อนบ้าน แต่เทียบเวลาระหว่างการปลูกผักกับตกปลาแล้ว ตกปลาทำเงินได้ยากกว่ามาก เอาสนุกกับพอไหว แต่แต้มไปใช้กับสายหลักก่อนน่าจะดีกว่านะ งานอดิเรกจับแมลง คล้ายกับตกปลา มีแมลงแรแยกตามช่วงเวลา บางชนิดก็ออกมาเฉพาะช่วงฝนตก บางชนิดก็ออกมาเฉพาะตอนกลางคืน เหมาะสำหรับสายสะสม แต่ปัญหาหลักก็คล้ายกับการตกปลา สนุกแต่ทำเงินน้อย ไว้แต้มเหลือจากสองสายหลัก ก็เอามาอัพไว้กลางๆ จะตกปลาหรือจะจับแมลงก็ได้ เอาไว้พอเล่นเพลินๆตอนว่างๆก็พอแล้ว
ไม่จับไม่ได้ต้องใช้ไอ้นี่ ทำไมต้องเรียกพี่ใหม่วะพ่อก็อยู่ตรงนี้ไม่เรียกพ่อวะไปเรียกใหม่มาไหมเนี่ย
<laughs>
<laughs> ชอบอ่ะชอบชอบ
<laughs>
ชอบอ่ะชอบชอบ
พี่เป็นแฟนคลับพี่ไมค์เฉย
เออ
ตอบแล้ว
ไม่เอาสิลูกคนดีๆมีให้เลือกไม่เลือกลูก
กลุ่มสุดท้าย งานอดิเรกที่ไว้ค่อยแบ่งแต้มมาอัพ คู่หูคู่บ้านเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว หิวใจล้วนๆ แม้จะให้เงินรายวันแต่ดันสุ่มเงิน แถมเราต้องซื้ออาหารให้น้องๆ ไม่นับว่าพฤติกรรมน้องๆ แต่ละตัวจะขัดขวางกิจกรรมทำเงินของเราแทบทุกอย่าง ช่วงต้นเกมอัพแค่ หนึ่งถึงสอง ก็พอ ให้มีน้องเดินในบ้านแก้เหงา แต่อย่าเอาไปทุ่มหมดล่ะ สุดท้ายคือสายชิลส่องนก mechanic คือถ่ายรูปได้การ์ด ส่ง เอ็น พี ซี จำกัดแค่วันละห้าใบนะ รางวัลเป็นแบบสุ่มคุ้มดีคุ้มร้าย มูลค่าการ์ดค่อนข้างต่ำ กิจกรรมทำยาก เพราะสุ่มหานกตาม map หวังทำเงินได้ยากที่สุดในบรรดางานอดิเรกทั้งหมด ไว้แต้มเหลือเล่นไปจนท้ายๆเกม เงินเหลือพอประมาณ ขี้เกียจแต่งบ้านเพิ่ม ค่อยเอาแต้มมาลง โดยเหตุนี้ชาวแก๊ง เดดแอร์แถTalk ขอแนะนำว่า เริ่มจากปลูกผัก ทำอาหาร เงินเหลือใช้ ค่อยเอาแต้มไปลงสายอื่น
แล้วนกเกมเนี้ยตอนที่เราไม่หยิบกล้องมาถ่ายอ่ะมันโพสท่าแบบหลายท่ามากเลยนะ พอเราหยิบกล้องมาปุ๊บไม่หันมามองกล้องแล้วก็ยืนตรงกวนตีนอ่ะแบบ ฉันไม่ให้แกถ่ายหรอกนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น นี่เป็นเพียงการแนะนำผ่านระบบเกม ถ้าคุณไม่คิดมาก Enjoy กับการเล่นแบบไหน จะเน้นไปที่สายนั้นก็ได้ แล้วเพื่อนๆเจออัลฟาตอนนี้เน้นสายไหนกันอยู่ มีเทคนิคอะไรดีๆ อยากแบ่งปัน คอมเมนต์แชร์กันได้นะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับชีวิตใน Heartopia ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ทีมงาน เดดแอร์แถTalk กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
ไม่ได้แต่เหมือนจะได้ <chuckles>
มีกูคนเดียว <laughs> เฮ้ยกูต้องไปเติมให้ได้ตาเต้นนี้ไหมเนี่ย
อ่าใช่พี่โอถูกต้องใช่
<chuckles> ใช่พี่ อีกนิดเดียวพี่ อีกนิดเดียว <chuckles>
อีกนิดเดียวพี่กัดฟันเอา